สวัสดีครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตสรุปผลการประชุมศรสประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบเป็นประธานการประชุม โดยท่านธาริต เพ็งดิษฐ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในฐานะกรรมการศรสจะเป็นผู้แถลงผลการประชุม และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญจะเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์รักษาความสงบหรือศรส มีผลมีผลการประชุมสมควรแจ้งพี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับ เรื่องที่หนึ่ง ตามที่ศาลแพ่งได้มีคำพิพากษาและแจ้งคำบังคับในคดีที่นายถาวรเสนเนียมเป็นโจทก์ฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจำเลยที่หนึ่งกับพวกอันมีผลให้ศรสไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญหลักตามกฎหมายได้ดังเป็นที่ทราบทั่วกันแล้วนั้นวันนี้ ผู้อำนวยการศรสได้มีหนังสือถึงพนักงานอัยการเพื่อให้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลแพ่งรวมทั้งขอให้ศาลอุทธรณ์สั่งทุเลาการบังคับ ตามคำพิพากษาของศาลแพ่งตามกฎหมายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้แล้วครับ ซึ่งผู้อำนวยการศรสมีความมั่นใจว่าจะชนะคดีเพราะการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในครั้งนี้เป็นเรื่องทำนองเดียวกันกับเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในคดีที่นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลแพ่งขอให้สั่งว่าการประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในขณะนั้นเป็นไปโดยมิชอบ ขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอนโดยศาลแพ่งในปีนั้นได้พิพากษายกฟ้อง เพราะเห็นว่าพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินมีเจตนารมณ์ที่จะให้อำนาจนายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อบังคับใช้ทั่วราชอาณาจักรหรือในบางเขตท้องที่ได้ตามความจำเป็นแห่งสถานการณ์ การที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบแก่นายกรัฐมนตรีในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินย่อมเป็นการใช้อำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายอยู่ในอำนาจหน้าที่และดุลพินิจของฝ่ายบริหารโดยเฉพาะศาลมิอาจก้าวล่วงไปพิจารณาหรือทบทวนการใช้ดุลพินิจของฝ่ายบริหารเช่นว่านั้นได้ ซึ่งในที่สุดศาลอุทธรณ์ก็ได้มีคำพิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลแพ่งในขณะนั้นศรสจึงเชื่อมั่นว่าศาลอุทธรณ์จะได้มีคำพิพากษาในเรื่องนี้ทำนองเดียวกับเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม เรื่องที่สอง จากกรณีที่ศาลแพ่งอ้างผลคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญที่เคยวินิจฉัยไว้ว่าการชุมนุมของกปปส.เป็นไปโดยสงบเปิดเผยและปราศจากอาวุธจึงเป็นการชุมนุมโดยชอบนั้นศรส.เห็นว่าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเช่นนั้นเป็นข้อเท็จจริงในการชุมนุมช่วงแรกของกปปส.ในอดีตแต่ครั้นต่อมาเมื่อเงื่อนไขของการชุมนุมคือการต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมได้จบสิ้นไปแล้วกปปส.ก็มิได้เลิกการชุมนุม กลับยกระดับเป็นการชุมนุมขับไล่รัฐบาลมีการปลุกระดมเชิญชวนให้มีการล่วงละเมิดต่อกฎหมายแผ่นดินหลายเรื่องหลายกรณีดังเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วอาทิเช่น มีการประกาศ จัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลจัดตั้งสภาประชาชนโดยไม่มีกฎหมายรองรับจัดตั้งกองกำลังอาสาสมัครรักษาการแทนตำรวจขึ้นเป็นการเฉพาะบุกรุกและปิดยึดสถานที่ราชการขับไล่ข้าราชการให้เลิกปฏิบัติหน้าที่สั่งให้หยุดงานสั่งให้หยุดการเสียภาษีตัดน้ำตัดไฟสถานที่ราชการตั้งกองกำลังไล่ล่านายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพิ่มเวทีการชุมนุมขึ้นมากมายปิดการจราจรถนนสำคัญจนถึงประกาศปิดกรุงเทพมหานครรวมถึงกระทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงด้วยการขัดขวางการเลือกตั้งทั้งในกรุงเทพมหานครและหลายจังหวัดในภาคใต้เป็นต้น ดังนั้นศรส.จะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ดังกล่าวเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ทั้งนี้เพื่อนำเสนอข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับการชุมนุมของแกนนำกปปส.ที่กระทำการแตกต่างไปจากเหตุเดิมเมื่อครั้งชุมนุมต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรม อันหนึ่ง การยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้จะเป็นการยื่นในนามขององค์กรพิเศษคือศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.โดยผู้อำนวยการศรส.จะเป็นผู้ลงนามยื่น ซึ่งแตกต่างจากที่เคยมีการยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยเป็นการยื่นในนามของบุคคลหลายคนหลายครั้ง ซึ่งล้วนเป็นเหตุการณ์ในอดีตทั้งสิ้นศรส.จึงมั่นใจว่าศาลรัฐธรรมนูญจะได้นำเอาเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันไปใช้ในการวินิจฉัยต่อไป เรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายครับจากเหตุการณ์การประทะกันระหว่างกลุ่มกปปส.กับตำรวจชุดควบคุมฝูงชนมีการใช้อาวุธสงครามร้ายแรงระเบิดลูกเกลี้ยงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ปืนซุ่มยิงความเร็วสูงและปืนสั้นชนิดต่างๆรวมทั้งแก๊สน้ำตาระดมยิงเข้าใส่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นผลให้มีตำรวจและประชาชนเสียชีวิตถึงห้าคนและบาดเจ็บรวมหกสิบแปดคนที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นั้นศรส.ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งรัดดำเนินการสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวโดยเร็วและจะได้ชี้แจงความคืบหน้าให้พี่น้องประชาชนทราบเป็นระยะโดยด่วน ศรสขอเรียนย้ำและยืนยันต่อพี่น้องประชาชนว่าการสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์ที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศนั้นจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและจะใช้กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์โดยจะมีการเผยแพร่ให้ประชาชนทราบอย่างเปิดเผยแต่เพื่อความรอบคอบจึงจำเป็นต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งโดยในชั้นนี้ขอให้พี่น้องประชาชนรอฟังผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการเพราะจะมีความถูกต้องและสมบูรณ์ตามกฎหมายและเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมส่วนการที่แกนนำกปปสได้แถลงพร้อมทั้งแสดงคลิปภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวต่างๆนั้นศรสได้ตรวจสอบแล้วเป็นการบิดเบือนไม่ตรงต่อความเป็นจริงจนอาจทำให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดว่าตำรวจเป็นฝ่ายก่อเหตุทั้งๆที่เป็นกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายซึ่งนายสุเทพเทือกสุบรรณก็ยอมรับและกล่าวขอบคุณกองกำลังติดอาวุธเช่นว่านั้นจึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกันครับ
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention some updates from the Center for Maintaining Peace and Order, or the C M P O. Uh, following the Civil Court's ruling on Wednesday that prohibits the C M P O from exercising its full authority under the emergency decree, the C M P O wishes to inform general public that the C M P O will on Monday twenty-fourth appeal to the court's ruling to seek injunctive relief concerning this matter. Uh, similar to the court decision in two thousand ten, the director of the C M P O is of an opinion that the injunctive relief is likely to be granted based on the fact that similar cases shall be treated alike. In other words, the government shall meticulously exercise its authority through the application of the emergency decree when necessary. And following the Construction Court's ruling concerning the legality of the anti-government rally, the C M P O will on Tuesday twenty-fifth file to the Constitutional Court to reconsider the matter of fact, and new facts indicating violations of law causing public disorder will also be presented to the court. And finally, police are in the process of an investigation, inquiry, and evidence collection in order to identify suspects who were behind the incident at Phan Fa Lilat Bridge on the eighteenth of February. It appeared that different types of weapons were used during the incident, including M seventy-nine grenade launcher, leaving five dead and injured sixty-eight others. The C M P O wishes to reaffirm that police have performed the duties professionally and we take meticulous care, uh, to keep justice for all. And the C M P O wishes to request general public to be mindful and conscious when perceiving all kinds of media, not to be misled by distorted information. And the press conference will resume again by Monday at one P M That wraps up today's P M P O meeting. Thank you.
ศรสจะมีสรุปรายงานการประชุมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเป็นประจำทุกวันในเวลา สิบสามนาฬิกา ยกเว้นวันพรุ่งนี้จะงดการแถลงข่าวหนึ่งวัน สำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ